วันนี้จะมาทำชูบับ หรือซูชิบ้านเราแหละ เกาหลีเรียกชูบับ นี่ค่ะทำให้ลูกนะคะ ไม่ใส่ถุงมือ <laughs> อย่าว่ากันนะคะ ทำประมาณ10คำเนี่ยค่ะ10กว่าๆลูกชอบกิน กินดิบมากก็ไม่ดี อันนี้ก็เลยมาทำสุกให้ลูกนะคะ ข้าวนี่ก็คือจะใส่น้ำมันงากับเกลือหน่อยๆคุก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 ค่ะ แล้วก็จะเอามาปั้นเป็นก้อน เป็นคำคำเล็กๆนะคะ ไม่ต้องเป็นคำใหญ่ เด็กกินค่ะ นี่ ปั้นแบบนี้ ไม่ยากหรอก เสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมวาซาบิ ใส่วาซาบิด้วยนะคะ ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ซื้อมาเราก็จะมีเห็นมีวาซาบิเขาใส่ไว้ข้างในแบบนี้ ทำง่ายลูกชอบกินค่ะ ก็เลยเอามาจี่ในกระทะ กินดิบมากไม่ดีเด็กก็เลยเอาทำสุกให้ สุกก็อร่อยนะคะ จิ้มโชยุ ลูกชอบ ดิบก็ชอบนะคะ ทำไมชอบกินไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะทำให้มันสุก พลิกหน้าหลังแค่นั้นค่ะ อันนี้ก็คือ มันเหลือจากที่กินไป2รอบแล้วนะคะ ซื้อมา1ชิ้นก็กินได้ 2-3 ครั้ง กินทั้งแบบไม่ย่างกับแบบย่าง นี่ มีสาหร่ายแล้วก็จะเอาสาหร่ายมาห่อนะคะ ห่อก็ได้ไม่ห่อก็ได้แล้วแต่ อันนี้ลูกก็ชอบกินสาหร่ายด้วย แล้วก็ตัดสาหร่ายเล็กใหญ่แล้วแต่เลย เราก็จะวางเป็นชิ้นๆแบบนี้ สุกแล้วเราก็ตัดแบบว่าใหญ่จุกๆเลยกินเองนะคะ ไม่ต้องเสียดายมัน นี่ค่ะ เอาสาหร่ายห่อแบบนี้เลย วาง ทับไปเลย ติดกับข้าวพอดีคำเลยค่ะ นี่เราก็ห่อแบบนี้เลยได้1คำ ก็จะห่อทั้งหมดเลยนะคะ ไม่บางนะคะ อันนี้คือหั่นแบบใหญ่เลย เพราะกินเองไม่ต้องไปทำเล็กๆค่ะ ทำ10-20คำให้ก็หมดนะคะ ลูกสาวกินเก่ง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ก็ได้1มื้อ ทำบ่อยค่ะ ลูกชอบ ลองเอาไปทำดูนะคะ เผื่อลูกๆชอบไม่มีอะไรมากเลย น่ากินไหม นี่ก็จะเทโชยุมาค่ะ นี่โชยุซื้อมาไว้เป็นขวดเลย ไว้จิ้มกิน รอคนมาจากโรงเรียนพร้อมเสิร์ฟค่ะ ลองทำดูกันนะคะ อร่อยทำง่ายขอบคุณที่รับชมนะคะ